ครับ
รถมันแรงมาก มันเห็นข้างนอก
ขอบคุณครับ
เชียนครับในนามของบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดนะครับขอต้อนรับแขกผู้ไทยครับผม มูระประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยฮอนด้าจำกัด ลำดับถัดไปนะครับผมดร.อารักษ์ Racing Thailand Team กันนะครับผมแล้วก็ปิดท้ายด้วยการสัมภาษณ์พูดคุยกับ
ฤดูกาล 2022 Honda Racing Thailand โดยบริษัทไทย Honda จำกัด ประกาศศักดาความยิ่งใหญ่ ด้วยสุดยอดผลงาน 12 win 36 โพเดียม 1 pole position ระดับโลก โดยทัพนักแข่งจากโครงการ Honda Race to the Dream และ Honda Race to the ชายดีเด่นจากการกีฬาแห่งประเทศไทย
Let us. The Honda Racing Thailand achieved excellent performance in 2022 with 12 wins as same as a champ driver. So I plan to support Tatchakorn in Junior GP and add more challenges in Moto3 for other four wildcard places.
ผลงานความสำเร็จในปี 2022 นับเป็นจุดเริ่มต้นความท้าทายใหม่ให้กับทีมแข่ง Honda Racing Thailand ในปี 2023 เพื่อมุ่งสู่การมีนักแข่งไทยในรุ่น MotoGP ภายในปี 2025 ด้วยแผนพัฒนาเพิ่มศักยภาพทั้งนักแข่งและทีมช่างอย่างเต็มคาราเบลให้โอกาสท้าทายความสามารถทั้งรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่ โดยมีเป้าหมายสร้างผลงานแชมป์ The Winner และโพเดียมในทุกรุ่นการแข่งขัน นำโดยคิงของก้อง สมเกียรติ จัน
ครับ กราบเรียนมิสเตอร์ชิเกโตะ คิมุระประธานกรรมการ คุณธงชัย วงศ์สวรรค์นะครับนายกสมาคมกีฬาจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย คุณไกรศรีชาญพิยมจาก
ข้าวกล้อง จักรีพัฒน์ พฤทธิสาร
อย่างในปี 2022 ที่ผ่านมาก็ติดใน top 10 ครับในแชมเปี้ยนชิพ ก็ในปีนี้ก็ตั้งเป้าไว้อยากจะติด top 5 ครับ ก็จะสู้แล้วก็จะทำผลงานอย่างเต็มที่ครับ
โอเคนะครับผมนี่คือ
ก็แผนการในปีนี้ ก็ส่วนตัวผมก็จะเก็บ ข้อผิดพลาด
ปีนี้ต้องขอบคุณทางไทยฮอนด้ามีรถซ้อมรถพัง ที่เป็นรถเหมือนแข่งจริงเข้ามาให้ซ้อมเพิ่มมากขึ้นครับ
ครับ อืม
แข่งในรายการเอเชียนะคะ แล้วก็รายการ ORBIC นะคะ ก็จะเป็นในรุ่นแตกต่างกันไปนะคะ ส่วนรุ่นที่จะ challenge มากขึ้นก็จะเป็นในรุ่น 250 ที่บุ๊กเคยลงแข่งมาแล้ว แล้วก็จบในตำแหน่งที่ 4 แต่ปีนี้จะกลับมา challenge แต่ไม่ได้ challenge เพื่อที่จะเอาโพเดียมอย่างเดียว แต่ว่าจะกลับมาเพื่อเป็นแชมป์ในรุ่นนี้นะคะ แล้วก็ในรุ่น 600 ORBIC ก็จะมี teammate ที่เป็น new แต่ว่า ทางทีมเองเนี่ยก็หวังเพื่อที่จะ เอาแชมป์นะคะในประจำปีในรายการนี้ให้ได้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเราเองก็เป็นแชมป์ในรุ่นนี้มา
The Race to the Dream project. What is your willingness toward Thai motorsports?
In Idemitsu Engine Oil. Thank you.
โอเคนะครับขอเสียงปรบมือประสบความสำเร็จครับ ขอเสียงปรบมือให้คุณกมลดิษฐ์ด้วยนะครับเครื่องดื่มคาราบาวเอเน
ขอขอบคุณนะคะทางบริษัทนะคะไทยฮอนด้านะคะที่
ไลค์หน่อยกดไลค์นิดนึงกดไลค์รอยยิ้มเลยรอยยิ้มเลยรอยยิ้มเลยทุกคนเลย โอเคป๊อปเรียบร้อยครับ เก็บไว้ก่อนได้เก็บไว้ก่อนใช่ใช่เรียบร้อย
เอาใหม่เอาใหม่พร้อมกันแล้วนับ